ยังนอนอยู่อีกเหรอเนี่ยอะไรกัน8 โมงเช้าแล้วนะ แต่เธอยังนอนอยู่ แม่จะปลุกเดี๋ยวนี้เจนตื่น แม่ตะโกนทำไมเนี่ย แม่ไม่เข้าใจเลย ถ้าไม่อยากลุกขึ้นมาเอง แม่จะบังคับให้ขึ้นมา ตอนนี้แหละแม่มีไอเดียแล้ว ลูกรักไม่อยากตื่นใช่ไหม งั้นก็แม่เอาน้ำมาให้ลูกล้างนะ น้ำเย็นๆไม่เคยทำร้ายใคร แม่ทำอะไรเนี่ย ก็ปลุกลูกสาวตัวเองในวันเกิดของเธอไงล่ะ สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะลูกรัก แน่นอนแม่มีของขวัญมาให้ด้วย เปิดเลยแม่เห็นความสุขของลูก แล้วแม่ให้อะไรหนู หนังสือเหรอเรียนรู้วิธีที่จะยิ้มโอ้ขอบคุณค่ะคุณแม่ โอ้หนูชอบวันนี้มากกว่าเยอะเลยคัพเค้กตอนนี้จะขอพรแล้วก็เป่าเทียน เยี่ยมมาก ขอบคุณค่ะคุณแม่ แม่อบเองจะลูกรัก คุณหนูฟีบี้ตื่นได้แล้วค่ะ วันนี้ข้างนอกเป็นวันที่วิเศษมาก โอ้ เธอนอนหลับสนิทจังเลย หนูฟีบี้ตื่นได้แล้ว มาดูโลกที่สดใสกัน สวัสดีตอนเช้าคิม โอ้ เธอเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วเหรอเนี่ย เช้าที่สดใสสมบูรณ์แบบแผ่นมาร์คทองคำที่ฉันชอบแปะไว้ใต้ตาไม่ให้ตาดำ โอ้ เธอจำได้เหรอ แน่นอนฉันจำได้วันนี้เป็นวันเกิดของคุณหนูค่ะ สุขสันต์วันเกิดคุณหนูฟีบี้ เค้กวันเกิดมาแล้ว โอ้เย่ลองเค้กได้แล้วค่ะ ฉันอบทั้งคืนเลย เอ้ยไม่อร่อยเลยอ่ะ มีอย่างอื่นไหมอ่ะ ของขวัญของฉันอยู่ที่ไหน โอ้ถุงทองใบนี้เหมาะกับฉันจริงๆ งั้นมันคืออะไร
Thank you very much.
รองเท้าหรือว่ากระเป๋าใบใหม่กัน
Oh.
โอ้ เธอรู้ว่าฉันต้องการอะไร iPhone เครื่องใหม่ เจ๋งมาแกะกัน แล้วก็ลองเช็ค ฉันอยากถ่ายรูปเล่นๆแล้วก็โพสทุกโซเชียลเลย โอ้ยิ้ม แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ ของขวัญด้วย โอ้ฉันเหนื่อยแล้ว แล้วก็เบื่อด้วยคิมออกไปได้ ลูกสาว ลูกอยู่ที่ไหน นานจังเลยทำอะไรในห้องน้ำกันเนี่ย แม่ต้องไปทำงาน ต้องไปโรงเรียนแน่นะลูก มาแล้วนางพายน้ำ เห็นด้วยเลยคุณแม่ สมควรโดนดุแล้วน้องสาว เอ๊ะจะไปไหนแล้วต้องรออีกแล้ว เอาล่ะต้องเลือกว่าวันนี้ใส่ชุดไหนไปโรงเรียนดีไม่รู้จะเลือกชุดไหนดีนะ อ๋อ มีตั้งชุดหนึ่ง แต่มันสวยเลิศงั้นก็มาแต่งตัวกัน เยี่ยมมาก วันนี้ใครต้องชมฉันแน่นอน อ๋อ กางเกงยีนเปื้อนนะ ฉันไปเรียนแบบนี้ไม่ได้ ทุกคนต้องหัวเราะฉันแน่เลย
Oh my.
แต่ว่าฉันมีเด็กเจ๋งๆแล้ว ตอนนี้ฉันจะแชร์ life hack ที่ฉันเจอใน TikTok ให้กับพวกเธอ ฉันต้องการนิตยสารสุดเท่ แล้วก็กาว และพู่กันด้วยนะ จากนั้นตัดกระดาษแล้วก็เป็นรูปที่ต้องการ ทากาวให้ทั่ว แล้วก็แปะลงไปบนกางเกงยีนเลย จากนั้นฉีดน้ำเล็กน้อย เยี่ยมมาก คอยดูนะจะแต่งมายากลให้พวกเธอดู กางเกงยีนเก่าสกปรกกลายเป็นกางเกงยีนแฟชั่นสุดเท่ เย้ เอาล่ะวันนี้องค์หญิงใส่ชุดอะไรดีนะ โอ้น่าเสียดายที่กระจกมันพูดกับฉันไม่ได้ ไม่งั้นมันคงบอกฉันแล้วว่าจะเลือกชุดไหนดี ฉันมีรองเท้าแล้วก็ชุดน้อยเกินไปอะต้องบินไปมิลานแล้วเพื่ออัปเดตตู้เสื้อผ้าของฉันทุกอย่างมันล้าสมัยไปหมดเลย ฉันไม่ต้องการพวกนี้คิมมาช่วยฉันที ค่ะคุณหนูฟีบี้เกิดอะไรขึ้น โอ้รหัสสีแดงหมายความว่ามีอะไรจะใส่เข้าใจแล้วค่ะจะแก้ปัญหาเดี๋ยวนี้เราต้องบินไปฝรั่งเศสเพื่ออัปเดตชุดอินเทรนด์ที่สุดในวันนี้ให้คุณหนูฟีบี้ ฉันมาแล้วค่ะนี่สำหรับคุณหนูโอ้ขอบคุณนะคิมนี่แหละที่ฉันต้องการแต่ครั้งหน้าเร็วกว่านี้ได้ไหมออกไปได้ ตอนนี้มาลองชุดกัน
Oh my.
เยี่ยมมากกระเป๋าถือก็ไม่เสียหาย ตอนนี้ฉันดูสมบูรณ์แบบอีกครั้งไปโรงเรียนได้ อีกครั้งโรงเรียนที่เรารักวันนี้มาไม่สายด้วย
Hello.
สวัสดีทุกคน ฉันคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่ายัยเนิร์ดพูดกับเรานะ ใครกันขับรถสีชมพูสวยมาเด็กใหม่งั้นเหรอ สวัสดีสวัสดีมาถึงโรงเรียนแล้วต้องปูพรมสีชมพูให้คุณหนูฟีบี้จนถึงทางเข้าโรงเรียน เพื่อรองเท้าสุดแพงของเธอจะไม่ได้สกปรกไงเยี่ยมมากออกมาได้ครับ ในที่สุดไงสวัสดีทุกคนฉันชื่อฟีบี้ เป็นเพื่อนร่วมชั้นใหม่ของพวกเธอหวังว่าอย่างน้อยจะมีคนรวยๆเหมือนกับฉันนะ เอาวะเธอดูร่อนมากเลย รอบๆโรงเรียนสะอาดดีคุณหนูฟีบี้เข้ามาได้ ไปเรียนกันเถอะ อยากรู้จักคุณหนูฟีบี้จังเลย โอ้ได้เวลาที่เราต้องเข้าเรียนเหมือนกัน เข้ามาได้เลยจ้ะเพื่อน ช่วยใส่รหัสของตู้ล็อกเกอร์ให้ฉันหน่อยสิมันซับซ้อนเกินไปที่จำได้ เยี่ยมมากเลยในนี้มีแต่ของสวยๆแล้ววันนี้ฉันต้องการมันอยู่ไหนนะโอ้อยู่นี่เองใช่แล้วกระเป๋านักเรียนใบเล็กๆของฉัน เอาไว้ใส่สมุดลงไปนะเยี่ยมมาก สุดยอด
Yes!
หนักจังเลยมองไม่เห็นข้างหน้าเลย เออ ฉันชนกำแพงเหรอ โอ้ยนั่นไม่ใช่กำแพง
What?
แล้วนี่คือใครอะสวัสดีคนธรรมดา เจ๋งจังเลยฟีบี้ทักฉันด้วย ต้องรีบเก็บหนังสือแล้วก็เอาเข้าล็อกเกอร์ ดีจังเลยที่มีคนคอยถือหนังสือให้เธอเสมอ โอ้ส่วนฉันมีหนังสือตั้งหลายเล่มเต็มตู้ไปหมดนี่มันคุกกี้เก่าๆที่แม่ฉันทำให้เมื่อปีที่แล้วค่อยๆกินทีละน้อยอร่อยจังเลย
Yummy.
แล้วก็ของฉันมันดูน่าเบื่อมากต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว แต่อะไรดีล่ะ อ๋อ จริงด้วยฉันมีวอลเปเปอร์อยู่ชิ้นหนึ่งหลังจากการซ่อมแซมนะแล้วก็มีของกระจุกกระจิกอีกตั้ง2-3 ชิ้น ตอนนี้ติดทุกอย่างที่ประตูเพื่อให้มันดูเก๋ขึ้น มันออกมาน่ารักมากเลยอ่ะฉันชอบจังเลยทุกสิ่งที่ฉันรักถูกรวบรวมมาที่นี่แล้ว น่ารัก โอ้ ได้เวลาเข้าเรียนครูต้องโทรหาแม่ฉันอีกแน่เลยรีบวิ่งกันเถอะ นักเรียนตั้งใจดูข้อสอบคณิตบนกระดานให้ดีๆมันไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะ นี่แหละกระดาษของพวกเธอ
Thank you.
เดี๋ยวฉันจะแก้ทุกข้อเลยอย่างน้อยฉันเตรียมตัวสอบมาตั้งแต่ที่บ้านแล้ว แค่ต้องเขียนเลขที่ก่อน โอ้ดินสอหักอะห่วยจังแต่ฉันไม่มีอันอื่นแล้ว มีอะไรอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่านะ ไม่มีเลยอย่างนั้นก็มีลูกกวาด
Bingo!
โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ฉันสามารถใส่ลูกกวาดในกล่องสีที่หมดแล้วจากนั้นก็เติมน้ำเล็กน้อยแล้วมันจะเป็นสีสวยๆ ตอนนี้ก็มาแก้โจทย์คณิตศาสตร์กันเลย เจ๋ง ฉันเคยทำมาหมดแล้วเพราะมันง่ายมาก สมบูรณ์แบบแม่ต้องดีใจที่ฉันได้เอกตัว แต่สำหรับฉันมันไม่สดใสเหมือนสายรุ้งเลยฉันไม่ชอบแก้โจทย์และทำไมฉันต้องการมันด้วยฉันคิดว่าง่ายกว่าให้คนเก่งทำให้นะ ช่วยทำให้หน่อยได้ไหมไม่เหรอ แล้วถ้าเงินล่ะ เงินเหรอก็ไม่อะ ก็ได้แล้วถ้าฉันไม่ให้เงินเพิ่มล่ะ
Oh my God.
แบบนี้ฉันสามารถซื้อหนังสือวิทยาศาสตร์ได้เป็น10 เล่มเลยฉันตกลง พวกเธอทำไปถึงไหนแล้ว เวลาหมดแล้วนะ ฉันมีเวลาอ่านหนังสือนิดหน่อย อยากรู้จังเลยว่าได้คะแนนเท่าไหร่กันนะ โอ้ครูตรวจสอบเสร็จแล้ว โอ้เย่ฉันเก่งที่สุด A บวกบวก และของฉันคืออะไร อะไรกันฉันตอบผิดหมดเลยเหรอได้ F ติดลบด้วย เฮ้ยยายเนิร์ดเธอควรทำให้ถูกสิ ฮ่าเธอโดนฉันหลอก เย่พักเบรกแล้วในที่สุดได้กินของว่างสักที คิมเอาหนังสือเรียนออกไปจากโต๊ะของฉันที ใช่ขอบคุณตอนนี้ก็จัดโต๊ะให้เหมือนทานอาหารอยู่ที่บ้านนะ เยี่ยมมาก เอ้ยปลางั้นเหรอน่าจะแยงอะ เปลี่ยนจานให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยเร็วสิ เอาของแรกออกไปหวังว่าฉันจะไม่อดตายนะ และครั้งนี้คืออะไร อ๋อฉันชอบพิซซ่า แล้วเธอล่ะคนธรรมดา ส่วนฉันมีมื้อเที่ยงที่แม่ทำมาให้แม่เขียนโน้ตน่ารักน่ารักให้ฉันเสมอเพื่อให้ฉันรู้ว่าแม่รักฉันแค่ไหน น่ากินจังเลยแซนด์วิชรูปแมวของโปรดของฉัน แซนด์วิชรูปแมวแล้วก็โน้ตน่ารักน่ารักพ่อแม่ของฉันทำงานตลอดเวลาเลยเจนฉันนั่งอะไรสุดยอดได้แล้วล่ะมาเปลี่ยนมื้อเที่ยงกันไหม แน่นอน โอ้โหนี่มันอร่อยมากๆเลยพิซซ่าเนี้ย ห้องนี้ยังขาดปาร์ตี้ไปเจนอย่ายืนเฉยมาปาร์ตี้กับพวกเราสิ
Well, thank you very much.
ฉันไม่เคยไปงานปาร์ตี้ที่เจ๋งขนาดนี้มาก่อน เฮ้ยชุดใหม่ของฉันพังหมดแล้ว ใครชน พวกเธอหัวเราะอะไรกัน ฉันเพิ่งทำน้ำหกนะ แม่จ๋าหน้าบาที่สุดเลยฉันต้องไปแล้วพอกันที ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนฉันแน่นอนแม้แต่เพื่อเงินฉันอายมากๆฟีบี้เธอโอเคไหมอะโอ้ฉันเข้าใจแล้วเธอเศร้ามากๆฟีบี้ฉันให้เธอยืมสเวตเตอร์ดีไหมอะ คุณยายของฉันทำให้เองเลยนะเอาไปสิ ตอนนี้ไม่ใช่แค่สเวตเตอร์ของคุณยายแต่เป็นชุดเดทที่ไม่ซ้ำใครมาสนุกกันต่อเถอะ
Oh my God!
ฉันกลับมาแล้วมีชุดใหม่ด้วยแล้วก็พร้อมร้องกันแล้วเธอชอบชุดใหม่ของฉันไหมล่ะ มันสวยเก๋มากๆค่ะคุณนะเจนมาเต้นกันเลย อะไรกันเนี่ยทำไมพิซซ่าถึงเล็กขนาดนี้ ส่วนของจอนขนาดปกติ ใช่แล้วฉันโชคดีกว่าไงโอ้ว้าวโคอี้มีพิซซ่าใหญ่ขนาดนี้ด้วยเหรอ เช็ดแว่นซะก่อนเลยนะ พวกเธอเคยเห็นพิซซ่าแบบนี้มาก่อนไหมนี่สิของจริงแต่ว่าของเอมม่าจะได้กินก่อนนะ ใช่แล้วล่ะมาลองกัน ฉันไม่อิ่มด้วยซ้ำแต่กินหมดแล้ว
Oh man!
ท้องของฉันยังว่างเปล่าอยู่ด้วย ใช่ใช่พิซซ่ามันเล็กสุดๆจะไม่อิ่มนะสิโอ้จริงด้วยฉันต้องลองกินพิซซ่าแล้วมาลองกัน ชีสยืดสุดๆเลย ดูสิ แล้วก็อร่อยมากด้วย เอมม่าอย่ามาขโมยของฉันเด็ดขาดเลยนะ ฉันนับทุกชิ้นแล้ว กลับมากินต่อกันเลยดีกว่า วางทั้งหมดทับกันให้คนหิวแถวนี้มาขโมยไม่ได้ ฉันจะกินหมดแล้ว ตอนนี้โคอี้เริ่มลองได้แล้ว ได้อยู่แล้วนะ งั้นมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกัน โอ้อร่อยเกินบรรยาย อิ่มไปตลอดทั้งปีแน่นอน เสียใจนะเพื่อนๆแต่นี่มันสำหรับฉันคนเดียวฉันไม่แบ่งหรอก ชิ้นแรกจะหมดแล้วชิ้นต่อไป ท้องของฉันมีพื้นที่พอสำหรับทุกชิ้นเลย แม่จ๋าเธอจะกินช้าๆนะโคอี้ เอาไปยัดที่ไหนกันเนี่ย โอ้ไม่นะท้องของฉัน มันใหญ่มากเลย พวกเธอหัวเราะอะไรกันเอมม่าช่วยฉันด้วย งานนี้เหมาะกับฉันมากเลยไปกันเถอะโคอี้วิ่งตามฉันมาเร็วเข้า เอาล่ะโคอี้นี่คือลู่วิ่งลู่วิ่งนี่คือโคอี้รู้จักกันไว้ใช่ไหมงั้นเป็นเพื่อนกันแล้วเร็วเข้าเริ่มได้เร็วเข้าอย่าขี้เกียจ ตั้งค่าความเร็วแบบกลางแล้วก็วิ่ง เร็วเข้าเร็วกว่านี้เห็นนี่ไหมพิซซ่าชิ้นนี้นะ เอามาให้ฉันกินได้ไหม มันน่ากินสุดๆเลยฉันต้องไปหามัน เร็วเข้าเธอจะได้มันแล้วยกตัวสูงๆขึ้น เร็วเข้า จอนเธอพร้อมเห็นโคลอี้คนใหม่หรือยัง โอ้โหโคลอี้เธอดูดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนซะอีกนั่นเนี่ยถ้าอย่างนั้นต้องเซลฟี่เก็บไว้ซะก่อน แล้วนี่มันคืออะไรกันนี่มันใส่ขนมงั้นเหรอ โคลอี้ฉันไม่อยากทำให้เธออารมณ์เสียนะแต่มันคือมัชเมลโล่โอ้จอนนี่มันมัชเมลโล่ที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย นี่เข้าใกล้นะ แต่เจ้ามัชเมลโล่ของฉันด้วยรีบกินของตัวเองดีกว่า ดูเหมือนว่าฉันมีไอเดียฉลาดๆแล้วล่ะ ฉันจะเอามัชเมลโล่นั้นๆมาปรุง ได้รสชาติเข้มข้นมากขึ้น เอามัชเมลโล่ไปทอดในกระทะ และตอนนี้มันจะออกมาเยี่ยมมาก อร่อยจังเลยอะ ตอนนี้พวกเธอกินต่อได้แล้ว เยี่ยมมากเลยฉันอยากปิ้งมัชเมลโล่ของฉันเหมือนกัน ก่อนอื่นเสียบไม้และเอาไปเผา โดยที่เผาเลยใช้ความร้อนนิดหน่อย แล้วมันจะออกมาน่ากินสุดๆดูสิสีทองสวยมาก ตอนนี้ก็มาลองกัน อร่อยสุดๆจอนตาเธอแล้ว ฉันกินหมดแล้ว ในที่สุด ฉันมีไอเดียแจ่มๆด้วย เดี๋ยวฉันจะปิ้งมาร์ชเมลโล่ให้ทั่วอันเลย เราต้องใช้ไฟมากกว่านี้มากกว่านี้ โอ้ดูสิสีสวยมาก แล้วก็กลิ่นหอมมากด้วยจะพอแล้ว เอาล่ะได้เวลาลอง ฉันกำลังจะไปหาแก ของอร่อยของฉัน อร่อยเกินบรรยาย จอนเธอมันป่าเถื่อน ใช่ฉันก็เป็นแบบนี้แหละดีหรือไม่ดีอะ ไม่สำคัญหรอกมันอร่อยมาก นี่มาอะไรกันเนี่ย มันคือถังป๊อปคอร์นของฉันเอง โอ้เย่ขนาดที่ฉันต้องการในนี้มีป๊อปคอร์นเพียบเลยเจ๋งสุดๆโอ้และของเธอล่ะจอนดูสิเป็นป๊อปคอร์นที่เล็กที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลย แล้วไงล่ะมันต้องอร่อยมากแน่นอน ฉันสามารถทำให้มันใหญ่ขึ้นได้นะ ใช่แล้วฉันมีลำแสงขยายส่วน ต้องลอง วางชิ้นทดลองตรงนี้แล้วก็ใส่แว่นตาด้วยจากนั้นก็เปิดเครื่องเอาล่ะเตรียมตัวให้พร้อมมันจะใหญ่ขึ้น เอาล่ะได้เวลา อะไรกันเนี่ยได้ไงมันเล็กลงกว่าเดิมหรือเปล่า เครื่องยังทำงานไม่สมบูรณ์แน่เลยต้องมีตรงไหนผิดพลาดสักแห่ง งานประดิษฐ์อันนี้มันขยะชัดๆเลยช่างเถอะกินแบบนี้ก็ได้ เอาล่ะเอมม่าเธอกินป๊อปคอร์นของเธอได้แล้ว เยี่ยมไปเลยงั้นมาลองกันกันได้ ว้าวมันอร่อยมาก เดี๋ยวฉันจะกินทุกอย่างอย่างรวดเร็ว เอมม่าเธอกินแล้วเหนือแสง เอาล่ะชิ้นสุดท้ายเอ้ยของอร่อยมักหมดเร็วเสมอเลยตอนนี้ตาเธอแล้ว ในที่สุดฉันได้กินของอร่อยของฉัน ฉันรักป๊อปคอร์นสุดๆเลย นี่ฉันเห็นก่อนนะฉันเป็นนักกีฬาต้องเร็วอยู่แล้ว มันเยอะมาก ฉันอยากกินไปตลอดชีวิต ใช่ใช่แต่เธอช่วยโยนลงมามากกว่านี้ได้ไหม อะไรนะไม่ได้ยินอะไรเลยในหัวฉันมีแต่ป๊อปคอร์นนะ เพื่อนๆฉันอยู่ในนี้เองทุกอย่างปกติดีรับนะ อะไรอะพริงเกิลจิ๋วเหรอ จอนน่ะมันขี้แพ้นะฉันมีกระป๋องใหญ่หรือว่าไม่อะ ของฉันตั้งหากกระป๋องมันฝรั่งทอดยักษ์
No.
อะไรล่ะจอนเริ่มนะแล้ว เอาได้เลยแต่ว่ากระป๋องแบบนี้เปิดลำบากมากขนาดใส่แว่นตานั้นเนี่ย เอาละพร้อมแล้วเออเจ้า ให้ตายเถอะมันหายไปหมดเลยพวกเธออย่ามาหัวเราะฉันนะ เยี่ยมมากไอเดียเจ๋งๆด้วยล่ะ เดี๋ยวฉันจะเอามันฝรั่งทอดออกมาจากกระป๋องก่อน เรียบร้อย ดูนี่นะ ฉันซื้อสเก็ตบอร์ดสำหรับนิ้วมันด้วยมันไม่เจ๋งเหรอ โดยเฉพาะสเก็ตจิ๋วแบบนี้นะ เอาล่ะ พอฉันมีรองเท้าที่นิ้วมันก็ช่วยมันเอามันฝรั่งเข้าปากได้เลย เยี่ยมไปเลยเพื่อนๆฉันกินหมดแล้วล่ะ โคลอี้เธอไปต่อ ในที่สุดพวกเธอช้ามากเลยฉันหิวสุดๆฉันจะเปิดกระป๋องเดี๋ยวนี้ มันอร่อยสุดๆเลยและนี่มีมันฝรั่งทอดน้ำมันล่ำด้วย สะดวกมากกว่านี้ให้ฉันยกมันขึ้นมาแบบนี้เลย เอาไม่นะ มันใหญ่เกินไปโอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย เพื่อนๆ ฉันทรงตัวไม่อยู่แล้ว ฉันจะล้ม ช่วยด้วย ดูเหมือนว่าจะมีมันฝรั่งเหลือ เอมม่ามากินกันเถอะ เร็วเข้า นี่ต้องเป็นสถิติของเบอร์เกอร์ที่เล็กที่สุดในโลกแน่เลย ส่วนฉันมีเบอร์เกอร์ขนาดธรรมดา มีใหญ่กว่านี้ไหมนะ แน่นอนว่ามี ดูเบอร์เกอร์อันใหญ่ๆนี่สิ อะไรกันเนี่ยให้เขาที่ฉันได้เล็กที่สุดนะโชคร้ายเป็นบ้าเลย แต่ฉันมีวิธีเจ๋งๆแล้วในการกิน จากวัสดุทั้งหมดที่มีฉันสามารถสร้างหนังสติ๊กที่สุดเจ๋งได้ด้วย เรียบร้อย ตอนนี้พวกเราจะได้เห็นเบอร์เกอร์กระโดดเข้าปากของฉัน พร้อมไหม จะรับแล้วนะรับได้แล้ว พวกเธอเห็นไหม เห็นหรือเปล่าโคลอี้ตาเธอแล้ว เยี่ยมเลย ได้เวลาปลุกความหิวโหยในตัวฉันออกมาแล้ว มันทั้งฉ่ำและอร่อยสุดๆ ฉันชอบเบอร์เกอร์มากๆ พวกเธอน่าจะสะอาดไหม เธอตลกจังเลยมีหนวดด้วย เยี่ยมมันก็ตาเอมม่าแล้ว ด้วยความยินดีเลย แต่ว่าตะลองมันยังไงดีอะมันใหญ่มาก จริงด้วย ฉันมีค้อนใหญ่ๆอยู่ แบบนี้ต้องทุบมันให้แบน เรียบร้อย ขนาดพอดีเลยงั้นก็มาลองกันได้ ต้องรีบแล้ว ดูพวกเธอมาอร่อยมากเลย นี่มันเกินบรรยาย ฉันอิ่มแล้วล่ะ อะไรกัน ทำไมฉันถึงได้โดนัทชิ้นเล็กขนาดนี้ แล้วคนอื่นล่ะ ในที่สุดฉันก็โชคดีโดนัทชิ้นใหญ่ เดี๋ยวก่อนนะมันธรรมดา ของฉันสิโดนัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย ฉันมีความสุขสุดๆ แต่โคอี้จะได้เริ่มก่อนนะ ฉันเหรอ ได้เลย ฉันก็ต้องกินได้เลยขนาดไหน หมดแล้วล่ะ จอนเธอกินโดนัทของเธอได้แล้ว จริงปะแจ่มเลย มันต้องอร่อยสุดๆแน่ฉันชอบโดนัทที่สุด ฉันสงสัยว่าเอมม่าจริงของตัวเองยังไงนะ เร็วเข้า ได้เลยตอนนี้แหละ การไปยิมไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะ เราแค่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนจะยกโดนัทขึ้นมา เลยแป้งเล็กน้อยบนมือ ให้ถูกต้อง จากนั้นก็ยกได้เลย จะยกแล้วนะ เย้ ฉันทำได้ เฮ้อะไรนะ ออกไปนะ เอมม่ายังมีชีวิตอยู่ไหม ฉันยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าอยู่ในสวรรค์หรือเปล่านะ สับสนหมดแล้วที่นี่อร่อยมากเลย อร่อยจัง สวัสดีตอนบ่ายของมาส่งแล้ว อ๋อขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็มาดูกันว่าอะไรอยู่ในกล่องของฉันบ้าง โอ้ไม้ถูพื้นสีชมพู สุดยอด เป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสมมากในการกำจัดใยแมงมุมออกจากบ้าน แมงมุมตัวเบ้อเริ่มเลยอะ แบบนี้มีแค่ในหนังสยองขวัญเท่านั้นแหละ อะไรกันเนี่ยเอาไม่นะ เขายังชั่วไอ้สัตว์ประหลาดเอ้ย ตอนนี้ฉันจะขังแมงมุมไว้ในคุกที่ดูดฝนให้หมด แล้วในกล่องของฉันมีอะไรบ้างอ๋อถุงมือยาง เจ๋งเลยตอนนี้กำจัดขยะออกให้หมดจากบ้านในฝันของฉัน ยายแมงมุมออกไปเยี่ยม ฮะเจ๋งมาก โอ้ว้าว อ๋อใช่ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันว้าว พรมสีชมพูนี่เหมาะกับฉันมากเลย แต่ตอนนี้ต้องใช้มันสำหรับทำผนังบ้านของฉัน เอาละเทียบกระดาษ งั้นก็มาเริ่มปูพรมสีชมพูให้ทั่วบ้านกันเลย ฉันชอบสีนี้มากๆอ๋อสวยงามแล้วก็หัวใจสุดน่ารักอยู่บนหลังคาด้วย ฉันว่านี่มันเหมาะกับฉันมากเลยต้องตัดผมสักหน่อยแต่ไม่ใช่ผมของฉัน แต่เป็นที่บ้านต่างหาก มันต้องได้รับการดูแลเหมือนกัน สมบูรณ์แบบ เธอกำลังทำอะไรนะ โอ้ดูนี่สิพริงเกิลสีฟ้า เพื่องานนี้เลย ในที่สุดมันก็มีประโยชน์ที่ฉันกินพริงเกิลมาตลอดชีวิตและสะสมกระป๋องมาด้วยฉันเตรียมมันไว้สำหรับงานนี้ แล้วก็เยลลี่หมีสีฟ้าของโปรดด้วย แล้วก็โอริโอที่หลังคา ใช่ดูดีมาก แล้วก็ธงด้วยแล้วก็ มีอาทำอะไรเนี่ย อ๋อฉันก็กำลังเป่าลูกโป่งไงล่ะ ลูกโป่งสีเหลืองเหมาะกับการทำบ้านของฉันมากเลย ก่อนอื่นเราต้องเป่าลูกโป่งให้หมดก่อน แล้วก็ อันสุดท้ายแล้วโอ๊ยเหนื่อยจังเลย โอ๊ยเป็นลม มีอาเป็นไรไหม ฉันไม่เป็นไร เจ๋ง <laughs> ตอนนี้ได้เวลาตกแต่งบ้านของฉันแล้ว มาเริ่มจากด้านล่าง ขึ้นไปด้านบน ลูกโป่งสีเหลืองทำให้ฉันนึกถึงไส้กรอกยาวๆเลย แล้วก็พระอาทิตย์ด้วย โอ้ว้าว กล้วยอร่อยจังเลย แต่ฉันอยากกินมากกว่านี้ ขุดหลุมเอาไปเลย แล้วก็เอากล้วยฝังลงไป เยี่ยมมาก ตอนนี้เราต้องรดน้ำว้าว ต้นไม้ที่ฉันปลูกมันเจ๋งจริงๆ ดูนี่สิกล้วยที่ฉันปลูกเองเลยน่ารักมาก อ๋อตอนนี้ฉันต้องการเตียงอาบแดดสำหรับการพักผ่อนด้วย สมบูรณ์แบบตอนนี้ก็พักได้แล้ว โอ้ว้าวกล้วยเพื่อนบ้านคงไม่ว่าฉันจะกินสักอัน อะไรนะหลบไปเลยนะอย่าทำแบบนี้ ก็ได้ งั้นตอนนี้ฉันต้องทำอะไรสักอย่างกับสวนหน้าบ้านของตัวเองแล้ว โอ้จริงด้วยฉันมีรถแข่ง แต่มันจะวิ่งที่ไหนล่ะ เราต้องประกอบสนามแข่งอันใหญ่ ใช่แล้ว งั้นก็วิ่งเลย เจ๋งจังเลย วิ่งเร็วมาก โอ๊ยน่าเบื่อจังเลยของเล่นเด็กๆ เอาล่ะ ฉันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่า ในนี้มีชุดเครื่องมือและชิ้นส่วนของชิงช้าของฉัน ใช่แล้ว และตอนนี้ก็ต้องเอามันประกอบกัน แบบนี้เลย ฉันประกอบชิงช้าสีชมพูได้แล้วยูนิคอร์นนั่งอยู่ตรงนี้นะ เยี่ยมมาก และตอนนี้ก็ขาดกล่องจดหมายอ๋อน่ารักจังเลย โอ้ว้าว ฉันก็อยากได้กล่องจดหมายเหมือนกันนะฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันต้องตกแต่งมันด้วยดอกไม้ สีแดง แล้วก็พิมพ์ลายลงไปเลย น่ารักมาก เออ ใช่แล้วเจ๋งมาก ฉันก็มีไอเดียแจ่มๆเหมือนกัน มันเจอกับฮิปโปน้อยของฉัน มันชื่อบ๊อบ มันปกป้องจดหมายของฉัน สวัสดีทุกคน ฉันคือแซมบุรุษไปรษณีย์ฉันเอาจดหมายของพวกเธอมาส่งด้วย เธอมีกล่องจดหมายที่สดใสจริงๆ เอาไปเลย แล้วก็สวัสดีเดน ฉันเอาจดหมายมาให้นายด้วยนะ หวังว่านายจะมีความสุข เอ้ยเจ็บจังเลย ให้ตายเถอะ เปลี่ยนกล่องจดหมายเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันไม่เอามาส่งแล้ว โอ้ว้าวแล้วนี่ใครเนี่ย เธอสวยจังเลย นางฟ้าหรือเปล่านะ เออ โทษที ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ นี่คือจดหมายของเธอคนสวย อ๋อขอบคุณ ฉันต้องไปแล้วเจอกัน ฉันไม่รู้ทำไม แต่ฉันเบื่อรถนี้แล้ว โอ้จริงด้วย ฉันยังไม่ทำอะไรกันในบ้านเลย เดี๋ยวเรามาสร้างห้องในฝันกัน โอ้ในนี้ว่างเปล่ามาก ฉันต้องการอะไรเจ๋งๆในนี้ งั้นเริ่มจากกำแพง สีฟ้าบนผนังมันต้องดูสมบูรณ์แบบ ตอนนี้ก็เพิ่มสีให้ทั่ว เจ๋งจัง และอะไรต่อนะ จริงด้วย พรมไง ตัวต่อแบบนุ่มๆ มันเหมาะสำหรับห้องผู้ชายมาก สุดยอด และตอนนี้ยังขาดของเล่นที่กำแพง และมันก็อยู่นี่แล้ว มีทั้งค้อนและก็ปืน blaster โอ้ มีคนเฝ้าของเล่นด้วยนะ มนุษย์สีฟ้าฮอกกี้วอกกี้ด้วยลืมได้เลย เจ๋งมาก ดูนี่นะรูปที่ผนัง แล้วก็คริสตัลก็ไม่เสียหาย เอ้ย ระวังด้วย ฉันต้องไว้ที่มุมนี้ โอ้ แล้วก็มาเพิ่มบ้านหนูน้อยแฮมสเตอร์ เจ๋งมาก งั้นมาพบพีชเจ้าหนูน้อยแฮมสเตอร์ของฉัน มันจะอยู่กับฉันเลย มีที่นั่งนุ่มๆให้ด้วยทุกอย่างพร้อมแล้ว เจ๋ง ตอนนี้เราสามารถพักผ่อนและเล่นสนุกได้ เจ้าเพื่อนตัวน้อยนำโชคมาให้ฉันในเรื่องเกม ฉันมีทุกอย่างแล้ว มีความสุขจัง มันสุดยอดสุดๆเลย ฉันก็อยากจัดห้องของฉันเหมือนเดนด้วย แต่ก่อนอื่นต้องทำเล็บให้เสร็จก่อนนะ อ๋อเล็บสีชมพูแบบนี้มันเลิศยิ่งกว่าใคร เฮ้ยทำไมกำแพงถึงขาวขนาดนี้ แบบนี้ไม่ได้ อ๋อน่ารักมากต้องทาสีชมพูด่วนแล้ว เป็นหัวใจหมดเลย
Oh.
อ๋อน่ารักใช่ไหมะ เธอก็ด้วย
Nice.
โอ้สมบูรณ์แบบ อ๋อแต่พื้นยังว่างเปล่าอะ
No.
มาเพิ่มพรมสีชมพูกันเถอะ น่ารักมากก้อนเมฆน่ารักน่ารัก แล้วก็ไฟสวยๆก็ไม่เสียหาย โอ้น่ารัก ฉันมียีราฟสีชมพูด้วยแขนยาวสุดๆฮะ แปะไว้ตรงนี้เลย และตอนนี้ก็รูปแปะฝาผนังน่ารักมาก เยี่ยมเลยตอนนี้ต้องมีโต๊ะที่มุมนี้ด้วย
Okay.
ฉันไม่มีที่วางของพอดี และมุมนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจกด้วย จะได้แต่งหน้าให้สวยทุกวัน โอ้ต้องแต่งหน้านิดหน่อยนั้นเนี่ย มันเลิศมาก ผมของฉันก็นุ่มที่สุด และน้ำหอมหอมๆคือกุญแจสู่ความสำเร็จดูสิ เยี่ยมมากห้องของฉันมันสวยที่สุดเลยแมวน่ารัก ฉันเกือบลืมไปเลยแมวของฉันชื่อมา ธา
All right, all right, all right.
ผนังสีขาวทำให้ฉันเศร้าอะเราต้องแก้ไขปัญหานี้ด่วนเลย ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะ เริ่มด้วยการทาสีผนังเป็นสีเหลืองเพื่อให้สว่างและสดใสมากขึ้น เทสีแล้วก็ทาด้วยลูกกลิ้ง ฉันชอบทาสีผนังมากๆตอนนี้จะวาดดวงอาทิตย์สดใส ดูสิ มันน่ารักมาก แล้วก็เรืองแสงด้วย สวยงาม เยี่ยม และตอนนี้เราต้องทาทุกอย่างให้เสร็จฮะ สีเหลืองสมบูรณ์แบบ
Nice.
แต่ ฉันไม่ชอบนั่งบนพื้นเลยเราต้องเพิ่มอะไรนุ่มๆก็อย่างเช่นทราย ฉันชอบหาทรายมาก เยี่ยม และตอนนี้ก็เพิ่มอีกนิดหน่อย สมบูรณ์แบบ และตอนนี้ก็กำแพงจะมีรูปน่ารักน่ารัก ฉันมีทั้งดอกไม้และก็เจ้าเป็ดน้อยฮะ น่ารักจังเลยเจ้าเป็ด โอ้ฉันวางของของฉัน ฉันจะผูกตุ๊กตาสีเหลืองไว้ทั้งหมดเลย โอ้น่ารัก ใช่แล้วเข้าตรงนี้ แล้วก็โต๊ะที่มุมนี้ฉันต้องการที่นั่งด้วย
Duh.
โอ้ห่วงยางสีเหลืองเหมาะมากเลย
Oh.
ที่นี่เจ๋งมากตอนนี้ฉันอยากเล่นอะคูเลเล่ด้วย แต่ว่าไว้ที่หลัง แล้วก็ดอกไม้บนเพดานสมบูรณ์แบบและรูปถ่ายสัตว์เลี้ยงน่ารักของฉันด้วย มันน่ารักมากฉันรักมัน มานี่เลยริชชี่ อ๋อเพื่อนรักของฉัน ร้องเพลงกับฉันสิร้องด้วยกัน บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์บ้านหลังนี้เธอชอบมากที่สุด